ทำคลิปปุ๊บ เชิญมาปั๊บแต่ละคนไม่เข้าเลย อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไฮโน่นะทุกคนฮีโร่แต่ก่อนรีวิวต้องรับก่อน แล้วก็ต้องมีตัวของไฮโน่ก่อน โอเค กดรับ แหมรอเลยนะไฮโน่คุง โอเค เรียบร้อย skin อะไรเนี่ย ไม่เติมหรอก ไม่มีตังเติม ชนะหมดแล้วก็ได้สองครั้งไม่เงาโนโนโน ทรคงทรคง โอเค ต้องโหลดทรัพยากรใหม่หมดเลย ฮัลโหล โอ้ยรีกลับมาอยู่ไดมอนด์สอง ชิปแล้ว เอ้ย คอมมานเดอร์ ซูพิมพ์ตอนไหนบอกกูด้วย หมายถึงตัวฉันนั่นแหละ ซูพิมพ์ตอนไหน เนาะโอ้ยช่างสรรหาคอนเทนต์ให้ข้าพเจ้าทำซะจริงๆ แต่ละมื้อแต่ละเวน What the fuck ขี้เกียจดันช้าง ขี้เกียจดันช้างขึ้นระดับจังหวัดแล้ววันเนี้ยตอนเนี้ย ขี้เกียจเลย เหนื่อยค่ะทุกคน คัมภีร์ง่อยๆ คัมภีร์มีแต่วงแหวนเวทไม่ค่อยจะมาค่ะคัมภีร์ โอ้ยโหลดทรัพยากรอย่างเยอะ สรุปโหลดใหม่หมดเลยอ่ะ พระเจ้า เร็วๆ โหลดทรัพยากรเร็วๆสิพี่ พี่ครับ ให้ดูแต่ละอย่าง ฟอร์เรนลืมบอกไปว่ามันมี skin แรงฟอร์เรนติโนมา แต่เราไม่สนใจ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปเล่นฟอร์เรนติโนแหละ แค่ครั้งเดียวนะ นี่อ่ะเล่นบ่อยกลัว แต่ละมื้อแต่ละเวน อ้าว แล้วกล่องหายไปไหนล่ะพี่ โอ้โห กล่อง ชิ้นส่วนลุงเกลือ โอ้ย เกลือ เกลือจนชินแล้ว ไม่อยากเล่นแรง
Capture operation.
ตอนซีซั่นเจอแต่พวกสเมิร์ฟ โอ้ยอันนี้มีแต่ skin ที่มีแล้วอะลิปปงลิปโป้มีหมดแล้ว skin กาลงกาลีเอลงเอลินมีหมดแล้ว แวนก็มีแล้ว น่าเบื่อ
ยัง เธออาละวาดทำไมนักหนา เธอไม่รักยาย เธอก็รู้ว่ายายไม่สบาย แทนจะเออเอายาพูดมั่งมานวดขานวดแข้งให้ยายโอม
เอ้ยทุกคน ไปเป็นรีวิว skin ไฮโน่เอ้ยรีวิวไฮโน่กันไฮโน่มันใส่อะไรวะ
โอมก็ไม่กตัญญู
mage ปะ เฮเลนโดนปรับมาใหม่แล้ว
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
โอ้ ไม่เอาจัดอันดับตอนนี้เลยเหรอ นี่ rework อะไรอะ
I see.
เฮเลนไม่ในปัจจุบันฮีโร่ support ที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้นั้นมีจำนวนมากขึ้นมาก็ ไม่อ่านดีกว่า เดี๋ยวค่อยอ่าน ยาวชิปเฮเลน มาหลอดที่เคยโดน buff ให้โหด ปาดโคตรแรงแต่ตอนนี้คือ อิโนสุเกะโดน buff อีกแล้ววะ ไปรีวิวไฮโน่
โหล
ขอทำคลิป รีวิวไฮโน่
โหล
เล่นไม่เป็นก็อยากจะเล่นนะทำไมตอน
โอเค
มันเปิดไมค์ไม่ได้อะทุกคนถ้าเปิดไมค์มันจะไม่มีเสียงในคลิปเลยนะเพื่อนทุกคน เล่นในคอมก็โดนแบนสิคะเหลืออะไร นั่นน่ะสิ เปลี่ยน main ก่อน main ไฮโน่มันเป็นตำแหน่งอะไรวะ ไฮโน่หน้าตาเป็นยังไง นี่เจ๊ไฮโน่ นี่มั้งไฮโน่ ไฮไฮโดล่าไฮอะไรข้างแม่งมาเหอะ อ่าอดีตคอน ยังไม่อยากจะเล่นแรงอ่ะ ไม่รู้ซีซั่นจะได้จะได้ขึ้นคอนไหม แต่ก็แค่เกมอย่าไปจริงจงอย่าไปจริงจังอย่าไปซีลงอย่าไปซีเรียสอย่าไปพงอย่าไปเครียดให้มันมากนักเลยใช่ปะล่ะทุกคน จะได้เล่นไฮโน่ไหมวะ <sighs> ถ้าไม่ได้เล่นก็ต้องทำใจแล้วแหละ ไฮโนไฮโน เชดมิดูมันทำกับฉัน ช่างแม่ เออ ช่างหัวมันเถอะ <laughs> ไม่เป็นไร เราให้ซายุรีวิวก็ได้วะ อ่า ได้เฉย <laughs> เล่นไม่เป็นแต่ก็อยากเล่น จำไว้ เล่นไม่เป็นแต่ก็ อยากลองฝึก ก็มันเป็นฮีโร่ใหม่ แต่ฉันก็อยากลองฝึกกันนะทุกคน จะแรงไม่แรงก็ต้องดู ปั้นเป็น damage เหรอ อ๋อ เจ๊เสือเกือบเป็นสาย ดี พี เอส ละ ทุกคนถ้าเราเล่น ถ้าเราเล่น เล่นไม่ดีอ่ะ อย่า อย่า อย่าว่าเรานะ อย่าว่าเรานะ คนดู อย่าว่าเรานะคะคนดู เพราะว่าเพิ่ง ไอฮีโร่ตัวนี้มันเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกอะ แล้ววันนี้เราก็ re-rank อยู่ Diamond สองแล้วตอนนี้ หนักแล้ว ให้ไปเอาหนัก ชีเป่งเจอเอนโซ เดสตาไฮโนโห ไม่จ้าวจอด ไฮโนเกือบเซิร์ฟเกือนเซิร์ฟไม่แน่ ไฮโนไปเคลียร์กับวิลโลก่อนนะ แต่วิลโลกับไฮโนน่าจะไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ไอเซิร์ฟอื่นอ่ะมันจิ้นไง เห็นมีดราม่าอยู่ แต่ช่างหัวแต่ช่างดราม่าเถอะเราให้เราก็ให้ไฮโนกับดอเรียอยู่ดี
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
คู่กันอยู่แล้วอะตั้งแต่ในเรื่องอะ
วี
โอเค เปิดคลิปกันเอาละสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมันหมันแฟมิลี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันหมานะ นะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวฮีโร่อย่างเจอย่างคุณไฮโน่นะคะ สาย mage อะไร
จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครเท่านั้น
mage ฟื้นฟูมั้ง สาย mage ฟื้นฟู เสียงในเกมมันดังไปใช่ไหม ที่ไม่มีเสียงตรงหน้าล็อบบี้เพราะว่าเรายังไม่ได้โหลดทรัพยากรจนครบนะคะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ การกระทำต่างหากที่ตัดสินโชคชะตา
มันเหมือนอะไรคล้ายๆเอลินอะคล้ายๆ skill หนึ่งเอลินเลยอะ แล้วเลนบนอย่าบอกไฮโน่ขึ้นไปเติมนะนั่นเข้าให้ฉันว่าแล้ว
ถอย
ไฮโน่ขึ้นไปเติมค่ะทุกคน
ฝากดูแลป้อมด้วย
เรายังไม่รีวิวสีเรายังไม่อยากไปซ่าเห็นไฮโน่เป็นฉีฉีเห็นไฮโน่เป็นฉีว่ะ
จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครเท่านั้น
เราเห็นไฮโน่เป็นฉีอ่ะ
เลือดของฉันเห
เชฟเท่จัดคล้ายๆผู้ถังซานเลยอ่ะ ถือหอก หอกของเทพไอ้นี่ปะ เทพอะไรวะ เทพอสูร เอ้ยไม่ใช่เทพอสูร เทพอะไรวะ เทพ แห่งทะเล เทพอะไรสักอย่างอะอะไรศูนย์ศูนย์มั้ง
บางครั้งเราก็ไม่สามารถ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดาโชคชะตาได้
อ๋อเทพสมุทร เออเทพสมุทร เทพอสูรนั่นแหละ เทพสมุทรสิ คล้ายๆหอกของเทพสมุทร แต่เล่นยังไงอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อาญาอยู่ไหนวะ อาญาอยู่กับนี่เนี่ย ฝั่งเรามีแท้งเป็นเคชโอเค
ทุกคำโกหกมักจะมีความจริงซ่อนอยู่เสมอ
carry ใครวะ สายุโอเค
จงเดินไปตาม
เชอ๋อเข้าใจ skill แล้ว โอเคเรา get แล้วค่ะทุกคน skill หนึ่งทำอะไรได้วะทำปลาอะไรไม่รู้ออกไปปลาหอก หอกอะไรไม่รู้
ได้เลย
หอกเวทมะ แล้วก็อันนี้เคลื่อนที่ได้ แล้วก็จะมีเชื่อม
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ได้แล้ว
ชะตากรรมของทุกสิ่งมันนับไม่ถ้วน
อ้าวไฮโน่ไปไหนวะ มัน warp ได้ อ๋อ skill ย้อนกลับโอเค ulti ย้อนกลับ
ของใครเท่านั้น
An enemy has been defeated.
มันหายไปเร็วเหลือเกินว่ะ ไอไฮโน่
โจมตี Dark Slayer
ไฮโน่หายอย่างเร็วอะ
ได้เลย
เพราะว่าไฮโน่มันหายเร็วมากเลย
ความโชค
ถามว่าทำไมเราไม่บรรยายว่า skin skill ไอฮีโร่แบบเนี้ยมันทำอะไรได้ คือเราก็ยังไม่รู้เพราะเราไม่ได้ไม่เคยลองเล่น เอาง่ายๆมันเป็นมันมี skill ย้อนเวลาย้อนกลับ แล้วก็มี skill คล้ายๆเชื่อมอะไรไม่รู้อะ
ได้เลย
แต่อาจจะแรงอยู่ละมั้ง แวนมาว่ะแวนมา
จะทำให้มนุษย์เผยท่าแท้
มันจะมาไหมเอนโซ เอนโซไม่มาแต่แวนอะมา อุ้ยแตก ไอไฮโน่โห combo ตายหมด ไม่หมดหรอก เล่นยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ฝั่งข้ามแรงจังเลย
ทุกความ
เราจะไปฟาร์มก่อนละกัน
พบเจออะไรที่แตกต่าง
คลิปนี้จะยาวหน่อย เพื่อไฮโน่
การทำ หอกแห่งโชคชะตา
อาญาลำรำคาญอาญาอาญาเอสคิวด้วยว่ะ
ได้เลย ช่วยด้วย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ถอย
หอกแห่งความยาก
แน่อยู่ในพุ่มค่ะ
เผยท่าแท้ออกมา
มันจะเอา dark ป่ะน่ะ
Ally has been defeated.
อุ้ยโทษ โอ้ย
ถอย ได้เลย
ไฮโน่แรงจัง
Skill ultimate ยังไม่พร้อม ได้เลย
หอกแห่งโชคชะตา
ฝั่งนั้นไฮโน่แรงจังวะ
กำลังไป
จุดตกต่ำของชีวิต
Skill ultimate ได้เลย
คนมองเห็น
มันขโมย skill เราไปว่ะ
การกระทำ
มันขโมย skill มาโจมตีเราไปว่ะไอไอเดสตา
An enemy has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ จุดเปลี่ยนอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
เดสตามันโกง
Skill ultimate
โกงกว่าไฮโน่
ได้เลย รวมตัว
โกงกว่าไฮโน่แล้วมันอ่ะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Ulti พร้อมแล้ว
ฉันไม่เชื่อว่าโชค
ให้เดานะ มันจะ
Skill ultimate ได้แล้ว
บนก็โดนเว้ย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ทุกคำโกหกจะมีความจริง
ถอย Has destroyed a tower.
เส้นได้แห่งโชคชะตา จงย้อน
อุ๊ย โอ้ยไม่น่าใช้เลย ใช้ skill ไม่เป็น
Defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ของฉันเหลือน้อยได้เลย
เอ้ยคิดเป่งแล้ว
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนดไว้
Skill ultimate ยังไม่พร้อม Destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่ได้เลย รวมตัว
ชิปและไง ชิปและ
เส้นได้แห่งโชคชะตา
ชอหอ
หอกแห่งโชคชะตา
มันจะมาไหมมันมา
พ้นจากพัฒนาการ
โอ้โห
ถอย
จุดตกต่ำของ
แรงตัดไฮโน่โคตรจะแรงเลย โดนทีเกือบแตก
จุดเปลี่ยนดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เวทปากก่อนได้ไหมวะ
หอกแห่งโชคชะตา
โจมตี
ฉันเชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนดไว้
เฮ้ย
Enemy ultimate. ใจเย็นๆเราชนะได้นะใจเย็นๆเราชนะได้นะ An ally has been defeated.
เฮ้ยทำไมมัน skill ใส่ไม่ได้วะ
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่ง
ได้เลย
ulti ย้อนกลับเลย มันต้องปาวง skill เหรอวะ ไม่รู้แฮะ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงสิ
ได้เลย
ความโชคร้ายอาจ
ช่วยดู เอเลนดอร์ ได้เลย เคลียร์ creep เลนกลางที ได้เลย Tower has been destroyed.
เชื่อว่าโชคชะตานั้น
ไฮโน่มันแรงบางๆว่ะ
รอก่อนกำลังไป
แรงบาง
Enemy ultimate. ใจเย็นๆเราชนะได้รวมตัว ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอียงมาตามคำสั่งของฉัน
An
ๆเล่นไฮโน่ไม่เป็นเป็นเหตุแล้ว
กระแสแห่งโชคชะตา
ได้เลย
จุดเปลี่ยน
Your tower has been destroyed. กำลังไป โจมตี โวพาน
หอกแห่งโชคชะตา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อธิบาย skill ไม่เป็นเขาก็งงเหมือนกัน
ความยากลำบากจะทำให้มนุษย์เผยท่าแท้ออกมา
มันย้อนกลับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ถอย
damage ก็โคตรจะแรง
ถอย
จุดเปลี่ยนอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด
skill
skill ultimate ยังไม่พร้อม ช่วยดูได้เลย
โอเค
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ได้เลย รวมตัว
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ไฮโน่ที่แปลว่าฉันรีวิวแล้วฉันก็เล่นไม่เป็นกันแหละ
ความยากลำบากจะทำให้มนุษย์เผยท่าแท้ออกมา
เฮ้ย โอ้เล่นไม่เป็น กระชากทีตายเลยอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กระชากทีเรามีตายมาค่ะทุกคนเราแหละตาย
ได้เลย skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่นาเดินแหลมเข้าไป ไฮโน่ฝั่งตรงข้ามมาเล่นเป็นเหรอไงวะ
เลนมังกรระวังด้วย ได้เลย
ไฮโน่จะต่อสู้ในสองโหมดคือโหมดระยะ
จะต้องพบเจออะไรที่แตก
ไกลระยะประชิด ทุกครั้งที่ไฮโน่โจมตีโดนเป้าหมายที่ติดสัญลักษณ์ อ๋อ ไฮโน่พุ่งไปข้างหน้าไม่มีด้วย แถมมีด้วย จะติดสัญลักษณ์
Enemy has been defeated.
มันมีอาญารำคาญไง
ได้เลย
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
เราเบื่ออาญาว่ะทุกคน เราเบื่ออาญา
จ่ายเอง
Ally has been defeated.
การกระทำต่างหากที่ตัดสินโชค
เบื่ออาญา
skill ultimate ได้พร้อมแล้ว
ชะตา
เราเบื่ออาญาว่ะ
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
เอนโซมันจะมา
รวมตัว โจมตี
พัฒนาการ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยู่ในพุ่มปะ
จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครทั้งนั้น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
หลุดพ้นจากพันธนาการ จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
เชี่ยแรงจัด
ถอย ถอย
ตกต่ำของชีวิตจะทำให้คุณมองเห็นจิตใจ
ถอย
An enemy has been defeated.
แรงโคตร
Dominating.
ถอย
Ultimate.
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็ง
เฮ้ยแรงเกิน
Kill.
ไก่ย่างอะไร
แรงมากอ่ะ
ไอช้อนไก่ย่างของอะไรห้า
ห้าดาว
ไก่ย่างห้า
มึงจะแรงไปไหนถามจริง
ห้า ดาว
กูเล่นไม่เป็นจบไหม
บางครั้ง
รวมตัว
ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตา
ได้เลย
โอ้ยเพื่อน
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
Oh.
Tower has been destroyed.
กำลังรอเกิด รวมตัว ได้เลย
กูไม่น่าบ้าบวกเลย แต่ฝั่งมันมีมันมีอาญาทุกคน
รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
An enemy has been
เส้นได้แห่งโชคชะตา
โจมตี
เอาไฮโน่ดิ
พัฒนาการ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ไม่ชอบอีไฮโน่อะ มึงแรงกว่ากู
ไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้น
แรงกว่าเราได้ยังไงก่อน
โจมตี
หอกแห่งโชคชะตา
ได้เลย
โคตรจะแรงเลย
ความยากลำบาก
ไฮโน่
จะทำให้มนุษย์
Enemy bloodbath.
โจมตี
ชิปเป่ง
ได้เลย ถอย
จุดตกต่ำของชีวิตจะทำให้คุณมองเห็นจิตใจผู้คน
ถอย ได้เลย ถอย
เฮ้ย
Dominating.
ตรงแบนแล้วล่ะ
เราชนะได้นะ
มีแบนแน่
กลับไปกันบ้านก่อน
มีแบนอีไฮโน่แน่
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ระวัง Dark Slayer
ไฮโน่ฝั่งมันอะแรงเว้ยทุกคน แต่เราอะเล่นไม่เป็น
รวมตัว
เอนโซอยู่อีกแก
เส้นได้แห่งโชคชะตา
Shut down!
ฉันจะไปเลนกลาง
คนชั่ว
โจมตีได้เลย วอลไฮ
Your team has destroyed a tower.
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูก
Your tower has been destroyed.
โอ้ยนึกว่าจะแพ้ ชนะได้ไงวะ เล่นไฮโน่ก็ไม่เป็นบรรยายก็ไม่ถูก สภาพ มันแปลกๆอ่ะ เอา อาร์ วี เอา อาร์ วี อย่างเดิมคืนมา โอ้โห เหมือนสมัยก่อนแบบ โอ้โหว่าหลอดคอน โอ้ กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย ตูเล่นไฮโน่ไม่เป็นอ่ะ โอ้ย หัวจะปวด ชนะมาได้ไงวะ โอเค จบคลิปค่ะทุกคน บ๊ายบาย